ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นแรกของช่วงเช้าวันนี้ครับมากันที่เชียงใหม่ยูไนเต็ดครับ Official เป็นที่เรียบร้อยครับจัดการยืมตัวบิลโรซิมาราตะไข่ช่วยทีมหนีตายในศึกลิเวอร์ลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ในลีกที่สองอย่างเป็นทางการเลยครับโดยที่หน้าช้างเผือกเชียงใหม่ยูไนเต็ดครับทีมอันดับที่สิบหกของตารางคะแนนลิเวอร์ลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ปิดดีลเซ็นสัญญายืมตัวบิลโรซิมาหัวหอกตัวเขาชาวบราซิเลียนจากสโมสรลีโอเชียงรายยูไนเต็ดเข้ามาช่วยยกระดับทีมเพื่อระเบิดตาข่ายเพื่อเป้าหมายในการอยู่รอดบนเวทีสูงสุดของไทยลีกต่อไปเลยครับและสำหรับเส้นทางการค้าแข้งของบิลโรซิมาครับมีประสบการณ์อย่างโชกโชนเคยลงเล่นในกับสโมสรทางด้านซานโตสและทางด้านโครินเธียสโมสรยักษ์ใหญ่ในลีกบราซิลก่อนจะย้ายข้ามฟากมาร่วมทัพราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ในฤดูกาล สองพันสิบแปด และย้ายมาสร้างความยิ่งใหญ่กับลีโอเชียงรายยูไนเต็ดด้วยการทำไปถึง สี่สิบเก้า ประตู สิบสี่ แอสซิสต์จาก เก้าสิบ นัดพร้อมทั้งนี้ครับยังเป็นคนสำคัญในการพาทีมประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์ไทยลีกเมื่อฤดูกาล สองพันสิบเก้า และเป็นแชมป์บอลถ้วยกับทีมในรายการช้างเอฟเอคัพเมื่อปี สองพันสิบแปด แชมป์โตโยต้าลีกคัพเมื่อปี สองพันสิบแปด และแชมป์ไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพในปี สองพันยี่สิบ อีกด้วยเลยครับและก่อนที่ล่าสุดครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในลีกที่สองครับจะออกหาความท้าทายใหม่ด้วยสัญญายืมตัวกับเชียงใหม่ยูไนเต็ดเพื่อพาทีมลุ้นหนีตกชั้นกับการแข่งขันในรายการลีโวไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ด จนจบฤดูกาลนี้เลยครับ ในขณะที่ประเด็นถัดไปกับทางด้านสวรรค์แคทนครราชสีมามาได้ซีครับได้ประกาศคว้าตัวทางด้านดีเรนเดอะบรูเกอร์ครับเติมแกร่งแดนกลางสู้ศึกลีโวไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ในลีกที่สองเป็นที่เรียบร้อยเลยครับโดยที่หน้าทางด้านสวรรค์แคทนครราชสีมามาได้ซีครับภายใต้การคุมบังเหียนของโค้ชโจธีรศักดิ์โพออนทำการเปิดตัวทางด้านดีเลนมิดฟิลด์ลูกครึ่งฟิลิปปินส์เบลเยียมจากสโมสรคายาเอฟซีทีมชั้นนำของลีกฟิลิปปินส์เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งในตำแหน่งผู้เล่นโควต้าอาเซียนของทีมเลยครับและทั้งนี้ครับสำหรับประวัติโดยย่อของทางด้านดีแลนนี่แหละครับแข้งวัย ยี่สิบสี่ ปีเริ่มต้นเส้นทางลูกหนังกับสโมสรแก้นในปี สองพันห้า ถึง สองพันเก้า ก่อนจะย้ายไปเล่นให้กับสโมสรทางด้านคลับบูลในปี สองพันสิบ ถึงปี สองพันสิบหก และย้ายมาค้าแข้งกับสโมสรทางด้านซูเตวอลเลเกมในปี สองพันสิบหก ก่อนที่จะมาลุยลีกฟิลิปปินส์กับทางด้านเดว่าในปี สองพันสิบเจ็ด ถึงปี สองพันสิบแปด และยูไนเต็ดซิตี้ในปี สองพันสิบเก้า ถึงปี สองพันยี่สิบ และทางด้านคายา เอฟ ซี ก่อนที่ล่าสุดจะเป็นทางสวรรค์แคทที่ถูกใจในฝีเท้าและดึงเข้ามาร่วมทีมลุยศึกไทยลีกในท้ายที่สุดเลยครับและที่ขนาดนอกจากนี้ครับทางด้านดีแลนครับยังเคยติดทีมชาติเบลเยียมในชุดเยาวชน ยู สิบห้า ยู สิบหก และ ยู สิบเจ็ด มาแล้วครับก่อนจะตัดสินใจเลือกเล่นให้กับทีมชาติฟิลิปปินส์และตั้งแต่ชุด ยู ยี่สิบสอง ยู ยี่สิบสาม รวมถึงติดทีมชาติชุดใหญ่ของฟิลิปปินส์ไปแล้วสองนัดด้วยเช่นกันเลยครับ ในขณะที่ประเด็นถัดไปครับต้องให้เครดิตของพี่บีบางประกงด้วยครับเมื่อได้ออกมาเปิดเผยว่าทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดได้ออกมาสนใจในตัวของจอห์น บาจโจ้ครับแต่ขอดีลกับกองหน้าตัวต่างชาติตัวใหม่ก่อนเลยครับโดยชื่อหนาดเพจพี่บีบางประกงครับได้รับการเปิดเผยถึงความเคลื่อนไหวในตลาดซื้อขายนักเตะของทีมกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดที่ล่าสุดทางด้านบิ๊กเป้โรริซึวาจาครับผอ.สโมสรกำลังส่องกล้องมองหาแข้งต่างชาติคนใหม่เข้ามาเสริมทัพในแนวรุกเลยฮะโดยชื่อหนาทางด้านบิ๊กเป้ครับก็ได้ออกมายอมรับครับว่าในส่วนที่มีข่าวว่าเราติดต่อที่จะดึงตัวกองหน้าของอุดรมาเสริมทัพในช่วงลีกที่สองนั้นไม่เป็นความจริงเมืองทองยังไม่เคยเจรจาเรื่องนี้ด้วยซ้ำแต่ในส่วนของจอห์น บาจโจ้ที่หมดสัญญากับการท่าเรือสี่และยังว่างงานอยู่นั้นครับยอมรับว่ามีความสนใจอยู่เหมือนกันแต่ซึ่งทั้งนี้ครับดีลนี้มีโอกาสเป็นไปได้ครับแต่ต้องหลังจากที่เราดึงตัวในรุกต่างชาติรายใหม่ไม่สำเร็จเลยครับและสำหรับในรายของทางด้านบาร์รอตทาริดีครับทางด้านบิ๊กเป้ก็ได้ออกมายอมรับเช่นกันครับว่าก่อนหน้านี้เอเย่นต์ของเขาเข้ามาคุยกับเราอยู่เหมือนกันแต่ตกลงกันไม่ได้เรื่องสัญญาที่เขาต้องการให้เมืองทองยูไนเต็ดเซ็นยาวถึงปีครึ่งและขณะที่กิเลนผยองครับเสนอให้เขาไปแค่หกเดือนเท่านั้นสุดท้ายเจ้าตัวก็เลือกไปอยู่กับทางด้านหนองบัวพิชญ เอฟซีแทนเลยครับ ในขณะที่ประเด็นถัดไปครับถือเป็นประเด็นที่น่าสนใจมาอยู่เหมือนกันครับเมื่อทางด้านโค้ชซิโก้ออกมายอมรับครับว่าสนดึงเจ้าตองรวมทัพทางด้านฮองอันยาไลในลีกของเวียดนามเลยครับโดยชื่อหนาทางด้านโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์ เสนาเมืองครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทางด้านฮองอันยาไลยอมรับผ่านเพจ เฟซบุ๊ก หนึ่งร้อยแปดครับว่าเคยสนใจที่จะดึงตัวเจ้าตองกวินทร์ ธรรมสัจจานันท์ผู้รักษาประตูทีมชาติไทยเข้ามาร่วมทีมในการสู้ศึกวีลีกโดยเช่นกันเลยครับโดยชื่อนาดโค้ชซิโก้เองครับได้เปิดเผยว่าจริงๆสนใจเจ้าตองมาเล่นที่เวียดนามเพราะเรามีโควต้าเอเชียแต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้ไปเล่นในทางด้าน เอ ซี แอล ถ้าเรารู้เร็วกว่านี้ครับอาจจะได้คุยกับสโมสรถ้านักเตะคนไหนมีโอกาสเราก็อยากสนับสนุนเลยฮะและทั้งนี้ครับผมว่าตองเขาก็เล่นกับทีมชาติไทยก็ได้แชมป์กับผมมาก็หลายการเลยครับคือมันติดปัญหาเดียวแค่เขาไม่ค่อยได้ลงที่ต่างประเทศเท่านั้นเองก็ไม่ได้ปิดกั้นในอนาคตของเขาครับทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับที่โอกาสและจังหวะเลยฮะและสำหรับทางด้านกวินทร์ ธรรมสัจจานันท์ครับในปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับทางด้านโอเวสรูเวนที่ประเทศเบลเยียมและยังมีชื่อติดอยู่ในทีมชาติไทยชุดใหญ่ในศึกทางด้าน เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับ สองพันยี่สิบ ที่ประเทศสิงคโปร์อีกด้วยแหละครับ ในขณะที่ประเด็นถัดไปกับทางด้านปีกขวาทีมชาติฟิลิปปินส์ครับอาจไปอยู่ค้าแข้งในเมืองไทยในเลกที่สองครับแม้มีทีมสนใจและเปิดโต๊ะเจรจานะครับหลังทีมของทางด้านลีกมาเลยื่นข้อเสนอสุดล่อใจเหลือเกินเลยครับโดยชื่อหนาทางด้านแพทริกเรเชลครับตัวริมเส้นฝั่งขวาลูกครึ่งฟิลิปปินส์เยอรมันหมดสัญญากับทางด้านสุพรรณบุรี เอฟซีครับหลังจบเลกแรกและสามารถย้ายทีมอย่างได้อิสระเลยฮะซึ่งขณะที่ทีมข่าวเว็บไซต์หนึ่งครับได้รับรายงานมาว่าแม้จะมีทีมในไทยลีกสองและไทยลีกสามทีมที่แสดงความสนใจในตัวดาวเตะวัย สามสิบสาม ปีรายนี้ครับโดยมีการเปิดโต๊ะเจรจาค่าเหนื่อยแล้วกันแต่ทว่าน่าจะตกลงกันไม่ได้เลยครับเหตุทั้งนี้ครับเพราะมีทีมยักษ์ใหญ่ของลีกมาเลเซียยื่นข้อเสนอก้อนโตให้เจ้าตัวพิจารณาเป็นที่เรียบร้อยครับซึ่งตัวเลขดังกล่าวสูงเกินเพดานค่าเหนื่อยของทุกทีมในไทยลีกที่แสดงความสนใจ โดยต่างก็ถอยกันทั้งหมดครับคาดว่าเจ้าตัวก็จะมีโอกาสสูงที่จะปิดดีลกับทีมจากแดนเสื้อเหลืองหลังจบรายการซูซูกิคัพ สองพันยี่สิบ เลยครับ ในขณะที่ประเด็นปิดท้ายของวันนี้ครับมากันที่ทีมชาติไทยครับเมื่อช่วงบ่ายของวันศุกร์ที่ สิบ ธันวาคมที่ผ่านมาครับเวลา สิบสามนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยสหพันธ์ฟุตบอลอาเซียนจัดงานแถลงข่าวก่อนการแข่งขันศึกฟุตบอลซูซูกิคัพ สองพันยี่สิบ รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม เอ คู่ระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเมียนมาขึ้นผ่านระบบวิดีโอคอลครับโดยการแถลงข่าวครั้งนี้มาโน่ โพลกิ้งกุนซือทีมชาติไทยเข้าร่วมการแถลงข่าวพร้อมกับทางด้านองตวนเฮดโค้ชของทีมชาติเมียนมาอีกด้วยแหละครับโดยที่ทางด้านมาโน่ โพลกิ้งครับได้ออกมาสัมภาษณ์ระหว่างการแถลงข่าวครั้งนี้ครับว่าเป็นสัปดาห์ที่ดีสำหรับทีมชาติไทยที่ได้มีเวลาพักอย่างเต็มที่ในตัวผู้เล่นจากเจลีกเข้ามาเสริมทำให้ตอนนี้พอใจกับคุณภาพของทีมอย่างมากมีตัวเลือกในการใช้งานมากขึ้นและพร้อมสำหรับการเจอกับทีมชาติเมียนมาเลยครับและสำหรับร่างกายของเจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทันและเจ้าเจชนาธิปสงกระสินทั้งคู่ได้ลงเล่นในเจลีกกันมามีสภาพร่างกายที่ดีมากๆตอนนี้อยู่ในช่วงเวลาการหาระบบการเล่นที่ลงตัวสำหรับทีมอีกด้วยเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ